สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับลิ Channel วันนี้นะคะอยู่กับลิอีกแล้วเหมือนเดิม <laughs> ปกติก็อยู่กับลิอยู่แล้วนะคะถ้าเข้าช่องนี้ก็ต้องอยู่กับลินะคะ จะไปให้อยู่กับคนอื่นได้ยังไงคะทุกคนใช่ไหม อ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะลิจะมาทำไอติมทอดกินนะคะทุกคนแน่ ไอติมทอดนะคะ เป็นของกินที่ลิชอบกินมากๆนะคะ สมัยเด็กๆนะคะ เพราะว่าสมัยเด็กตอนไปงานวัดอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีไอติมทอดขายอยู่ซึ่งซื้อตลอดเลยนะคะ พอโตขึ้นมาเราก็ทำเองนะคะ เคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กินเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะที่จะมาทำไอติมทอดให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะกินให้ทุกคนดูด้วยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนขนมปังนะคะ คือขนมปังมันจะสีน้ำตาลหน่อยนะคะ ถ้าขนมปังตัวนี้นะคะ ยังไม่เคยลองนะคะ ปกติก็จะลองแบบอันขาวๆอ่ะ นะคะ ขนมปังสองนะคะ เพราะเราทำอันเดียวนะคะ เราทำอันเดียวก็ใช้ขนมปังสองอันนะคะทุกคน แล้วก็ไอติมนะคะทุกคนไม่ต้องดูหรอก อันนี้นะคะเป็นไอติมทุเรียน <laughs> คือจริงคือคุณแม่ซื้อมาที่จริงไม่ได้ซื้อตั้งใจจะมาทำไอติมทอดหรอกทุกคน แต่พอดีแบบว่าซื้อมากินเล่นใช่ไหมก็เลยอ่ะปิ๊งไอเดียออกเรามาทำคลิปกันดีกว่า เรามาทำคลิปแบบว่า ทำของกินแล้วก็กินยั่วคนดู <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีทำเรายืนทำแบบนี้เลยเนาะทุกคนนะ เพราะว่า มันไม่มีคนช่วยถือกล้องนะคะ เพราะกล้องเราตั้งอยู่ถ้าจะ นั่งทำมันเหมือนจะลำบากนะคะ ทุกคนท่านี้แหละ โอเคค่ะ ทุกคนก็ไอติมนะคะ เดี๋ยวเราเอาเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยว คิดไม่ออกว่ะทำไงดีวะอ่ะ แบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ขนมปังนะคะเขาเรียกว่าแผ่นเนาะหนึ่งแผ่นหนึ่งอันหนึ่งชิ้นขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะ วางไว้อย่างนี้แล้วก็ เอาไอติมนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ ใส่เข้าไปเลยนะคะทุกคน นี่กลิ่นหอมมากกลิ่นทุเรียน ใครไม่ชอบกินทุเรียนก็อาจจะดูแล้วไม่น่ากินนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบกินทุเรียนอาจจะดูแล้วน่ากิน อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้แล้วก็เอาไอติมเอ๊ะไม่ใช่ดิ เอาขนมปังอีกอันนึงนะคะ ทับมันไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน ไอติมมันก็จะอยู่ข้างในนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาแก้วเลยนะคะ หรือว่าจะเอาอะไรก็ได้นะคะแก้วอะไรเอาอะไรที่มันแบบกลมๆอ่ะทุกคน แล้วก็ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้นะคะทุกคน ไอติมมันก็จะอยู่ในวงกลมนะคะ แล้วก็ ฉีกขนมปัง เอาออก นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปให้ปลานะคะ เดี๋ยวเราไปให้ปลาให้หมาก็ได้หมากิน เอาแล้วก็ อย่าให้ไอติมข้างในมันออกมานะคะต้องระวังนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทำของกินท่าที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ อ่ะเราได้แล้วนะคะทุกคนนี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็น กระปุยกระปุยไม่เหมือนเต่าเลยอะจุกง โทษ อ่ะเสร็จแล้วนะคะไอติมทอดของเราเอ้ยยังไม่ได้ทอดไอติมขนมปังของเรานะจ๊ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้ากระทะนะคะกระทะอยู่ตรงนี้นะคะเราอยู่ตรงนี้ <laughs> ทุกคนอย่าไปมองข้างหลังนะคะทุกคนคือครัวมันรก <laughs> ตอนนี้เราอัดคลิปประมาณเที่ยงเอ้ยประมาณตอนเย็นนะคะก็ ประมาณนี้แหละไม่ต้องไปดูข้างหลังนะคะดูโฟกัสหน้าลีแล้วก็ไอติมนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราเอ้ยเดี๋ยวไอติมมันละลายนะคะทุกคนแป๊บนะคะทุกคนแป๊บเดี๋ยวขอวางแป๊บ อ่ะ มันมองไม่เห็นอะไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราใส่ น้ำมันนะคะเราใส่น้ำมันเข้าไปในกระทะทองแดง เราใส่น้ำมันเข้าไปในกระทะก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเบลจานนี่นะคะทุกคนไอติมของเราก็วางอยู่ในจานก่อนนะคะทุกคนยังไม่ได้ทอดนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราเปิดน้ำมันเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่เราเปิด เตาแก๊ส เราเปิดอีนี่เลยนะคะมา คือมันลำบาก ทุกคนคลิปนี้ต้องให้กำลังใจแล้วนะคะทุกคนต้องกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะคะคือแบบว่าลำบากมากๆคือว่าต้องถ่ายเองยืนถ่ายเองแล้วก็ต้องทำไปด้วย โอ้ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน ทุกคนคะไม่ต้องแปลกนะคะว่าทำไมหนูแต่งตาแบบไม่เท่ากันนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะถ่ายวันเดียวกับคลิปหลับตาแต่งหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูไปดูได้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะไปดูได้เลยนะคะคลิปนี้เลยนะคะหลับตาแต่งหน้านะคะซึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละตาแต่งหน้าไม่เท่ากันนะคะ โอ้ยทุกคนเดี๋ยว มันเดือดแล้ว มัวแต่พูดเยอะ มันเดือดแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะคะไอติมของเรานะคะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยนะคะทุกคน อ้าวจ้า แป๊บเดียวพอนะคะทุกคน แป๊บเดียวพอ โอ้ย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือแบบว่าโอ้ นี่นะคะทุกคนไอติมทอดของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ไอติมทอดกับขนมปังนะคะ ก็ หอมเหมือนไก่ทอด กรอบมากนะคะต้องรีบกินนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะละลาย ถ่ายรูปแป๊บ ทุกคนมันละลายแล้วทุกคนมันละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องรีบกินเลยนะคะ ขนมปังมันกรอบมากทุกคนแบบก็ มันอร่อยนะคะทุกคน ไปทำได้นะคะแค่ขนมปังแล้วก็ไอติม โอ้ เสร็จเรียบร้อยนะคะไอติมทอดของเรา ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไร เอาจริงก็แค่อยากกินแหละก็เลยมาอัดคลิปนะคะทุกคน ก็ใครดูคลิปนี้จนจบนะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆของหนูด้วยนะคะ โอเคค่ะลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ
Yeah.